บัดนี้วันที่ แปด เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ สามสิบเก้า ที่ข้าพเจ้านายอดิเทพ ภูเขาหน้า เฟซบุ๊ก อดิเทพ รหัส สี่สามเก้า ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุริลังปรินิพพุตโต คุณหิธรรมจาโทนิปรามิจะทิสติ ยะวิชยังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตพุทธเมรัตนตยังธัมมังจารามิโสตินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลตุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัตตมังมุนิยาสสะสุนันตุสัคขโมกทังสเคกาเมจรุเปสิริคันทเตยะหะลิเกวิมานีทีเประเทจะคาเมจรุมานะหุเกเต แกมตุหุเกเต กุมภาจยันตุชละพระจัมมนิคายะขมัตนาคาสันติตา สังเกมนุวัจนังสาธโวเมสุนันตุธัมมัสสวนะกาโลอยัมภทันตาธัมมัสสวนะกาโลอยัมภทันตาธัมมัสสวนะกาโลอยัมภทันตา สี่ บทสวดบุพภาคมนการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังรัตนังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวด ติรัตนตนะมังคาถา พุทธังนะเมรัตนภูสุวิจิตังธัมมังนะเมรัตนภูสุวิสารังสังฆังนะเมรัตนสุสิทธิติเอตังนะเมรัตนเตนังรัตนวะหังธัมมาสโมหิตาวิสุทธิเสตภูตังอัญญายิโยตุขโนวัปปสังคปัตตัง อาสุมิยิยัมปิตเทวะถามยันติเตเนตังวินาตติสรณังสัมมัสเอเก สากิจาติเลนะสทาตุภูตัง คัมภีวินามิยังอิติทัตถะสังวินโยปหิปจตเมวะวิสุทรูปังโลกัมปิกิยหิปัญจทุปลาปนียัง เกสิจิคุทุพุทธังคุณากเบยะ นาเมวียชนาทิยสาธุตุทิสัมปิสมุปันตะสานังสิอุสปปะตถานัง ปุญญากถาสมณมุตตนะมะตะภูตัง ทุกขาปมุจตะทุกขาสรนังคตานังบูชานะหิตังปฏิทิน ตุ นิพพานจิตกิริยาปทานเสถัง สัมภากิเลสสัมมทัสสติพิยาจะ สาโลกถาอุสเมมณียังปาเปหุจัปปิสวาสารนังนเมนเมวะจัสสามิตังจรนังเอาที่อันพัทธา ลันตินที่วังสารมณีสุสมานิมานาภูเชมจติสถทังสุปันทจิตตาตัทธานะจิตติยาลทารตาจะปุญญนะตัสสะจเรนะสุขีขวเวมุเจเจนะตัสสะสวัสปิสิปติปิโหตุ โลเจตธรรมจริเยมหิปทานภูโตโลกิสมานิจาคินิโตสุพุทธิง ยโสปนิสวะมยะอัตปิโหตุ วินทายเทเตตระโตสุปตานกาโล แปดนมการชริคาถา อยู่จักขุมามหาปุลัมปะกันโถสัมมังบุพุโตสุขโตวิมุตติอัมปะรสะปัสสะวิโมทยันโต ปาเปสิเขมังสรยังวิเนยังพุทธังวรันตังติรสานามามิโลกัสสานาทยวิธานันจะตันเตชะสะเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจิเวนะสุเมนตุ สมุชโรโยปิสตาสุยตุเตสิโลกัสสะวิมุตติธรรมคังหิญญาณิโกธรรมวรังสติยธาลิสาลาตคาโหสันติกาโล จินทิโนธรรมังวังวรันตังศิรสานามามิ โนหับ ปะ ทาลังอุปสันตทาหังสันเตชะสะเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจิวราสุเมนตุ ทิธรรมิเสนาสุขตานุโย โหโยโลกัสมิปาจุปุเตตา สันโตสยังติกามโกชย จะสกวาคตาธรรมวิธิตังกรุณติสังฆังกรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมาสิทธิติงตันเตชะเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจิวนาสุเมนตุ ข้าบุสุนโมอัตถคาถา นโมอรหันโตสัมมาสัมพุทธมเหสิโนนโมอุตตระมาสัมมาสัสวกาสะ เตนิสะ นโมมหาสังฆสาปิวสุทธิสีทัติติโนนโมอุปาตมะทัสสะสารตนานัตยสาธุกังนโมอุตาเทตัสสะสาวกสัตติทายสปินโมกาลสภาวินาคจันตุอุปัตตวา นโมกรุณาภวะสันติโหตุสัพพทานโมกาลสันติชโนพิติโหตุเตชวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสกิสุยรติกปิลวัตถุมิมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสิทธิปตมะหิผู้สเวหิตปิวะรันติหิตัสสิกุลตาตุหิเทวตายปุญญนะสนิปตาหุนติภวันตังทัสนายาภิกขุสังฆัญจะ อัตโคจตุรังสุวัสกายกรังเทวนังเอตังสิอายังโขภควาสกิสุเวรติกปิลวัตถุมิวาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสิทธิปตมะหิผู้สเปหิสเปหิวะรันติหิตัสสิกุลตาตุหิเทวตา เอวนะ ยังไปตามติภวันตังทัสนายาภิกขุสังฆัญจะ ยานุนะมยิปิเนนะภควะเตนุปัสสังกมิยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติปะคาถาปัสสยมติ อัตโคตาเทวตาเสยทปิมะละวาปุริโสสมาธิตังวาพามุสาริยาปัสสาริตังวาพามุมัชชิอิวะสุทาวะเสสุตระหิตาภควโตปตุระหังสุ อโคตาเทวตาภควันโต อาเสตวะเอกมันตังอัทังสุ เอกมันตังโขเอกาเทวตาภควันโตสันติเกมังคลังอภาสิมาสพโยภวะสิงทิวคตาสมาคตาอะระหะมะอิมัสสมยังปิรตาปาราชิสังกันติตโคตปาเทวตาภควันโตสันติเกมังคลังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมันจุจังอนุโสสังสุอาราธิวานิตานิขหิตวานิรคันติปฏิสติ อัตโคปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคลังอภาสิเจตวะกิรังเจตวะปริหังอิสวะโอหจเมชา เตจเนตาสุทาวิมาลโจกตาสุสุนาคาติ อัตโคปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคลังอภาสิยกิติพุทธังสรณังคเตนะเจปิกาวิญญปายปุปายะติ มนุสังเทหังเทวกายังปุริปุริสันติอัตโคภควันโตภิกขุอมเตสิยมุจนะภิกขวิสาสุ โยคสาตุสุเทวตาสิเมตาหุนติสาคตังสัสนยภิกขุสังกัญจะ ยิปติภิกขุวิสุงเอ้ย ตุอัตนาทานังอรันโตสัมปัสสพุทธาเตสัมมิปวันตานังอิทปรมายวัเทวตาสนิปตาหิสุงสยถาปิมหังเอตริหิอจิปิภิกขเวเทวสานังเทวนังอัตระโห ธรรมสัมพุทธาเตสัมปิปวันตานังอิทปรมายวัเทวตาสนิปตา สยถาปิมหังเอตริหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนันทสัตตุกัมมะสิโกตปิปิสิมิเตโกภะคะวะโตปัจจสุภะคะวตาเอตทโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยถากุมภาเสติยายิตาสิขวังปริตาสมาหิตาพุทธุสหมลิงสังเนนาลมังสัพพิจมนุโอทาตมนุสัพเวปัสสนามาวิลาปิโยปัสสติตาวาวิเนกเปละตเวตโตมิยตสาสาวกีสัตเนรติเทวกายาภิกันดาติวิจานาตปิกโวเตจะตปะปงลงสุราพุสสานัง เตสัมปตุหุยานังอมุนสานัมสนังอปิเกตตมัตถคงจันสังอสัตตริง ตตังเอเกสาสนังอมุนสานัมมัตถคงเอปะเกมตมัตถคงชาจะพาพุชาหงตัญจะสพังอภิญญายาววิตนาจักขุมาตโตมิสัทธาสาวกิสาเนรติ เทวกายาภิกันตาเทวิจานันทภิกขโวเจหูหังกิติสามิคิรานิโอกุโส อัตสายขาวยขากุมภากเปทวาอิทิมันโตชิติมันโตนะมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภนังสัมติวนังตสหันตาโนตยขานานัตวันโนอิทิมันโตชิติมันโตนะมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภนังสัมติวนัง สัตตกิลาติสัสขายขานานัตวันโนอิทิมันโตชิติมันโตนะมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภนังสัมติวนัง อิจิติโสรสัสขายขานานัตวันโนอิทิมันโตชิติมันโตนะมันโตยสัสสิโน โมธรรมนาภิกามุภนังสัมติวนัง วิสามิตาปัจจสัทธายขานานัตวันโนอิทิมันโตชิติมันโตนะมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภนังสัมติวนัง กุมพิโรราชหิโกเวปุรสาวิเนนัมปิยนังสัสสานังยะขานังปิจิรุปัสสติกุมพิโรราชหิโกเวโสภะคะสมิติวนังปุริมันจติสังราชาตตะโถปสาติคันธปานังอธิปติมหาราชยสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะวุนธรรมานามาภราอิทิมันโตชิติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมธรรมานาภิกามุภิกนังสมิติวนัง ยะเขนันจติสังราชาวิโรโหตปสาติกุมัตตนังอธิปติมหาราชยสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะวุนธรรมานามาภราอิทิมันโตชิติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมธรรมานาภิกามุภิกนังสมิติวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิโรหตปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสัพพุนธรรมนามะปลา อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุภุนังสมติวนัง อุตตรัญจติสังราชาคุวิโรตปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสัพพุนธรรมนามะปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุภุนังสมติวนัง พุทธิมัทธิสังทัสสะละโทตะเกเนนวิโรโขโคปัจฉิเมนวิโรโขโควิโรจันเทสังจิตาโรติมหาราชาธรรมันจัตโรเสสาทุสนมานาอาสังโสวนีกปิลตเวเตสังมายาวิโนตัสสะอาคุวิกันทาสตามายากุเตตุเวเนตุโชวิทุจัวิตุโตจะหะจัตโนกรมเสโทจักิโนสันตุนิหันจัปปมัมโอปะมันโยตาชิวติโทจะมาเตริจิตเสโนจักันทโพนรุนัชชโนสโพ อาคูปจสุโขเจวติปตุเจวัจสาอิเตจันเจจระเจ้าโลคตปาสาราชปีมุทมนาปิกามุทุนังสมติวนัง อาคูนสภานาคาวิสารตาจันทคาปราสตระอาคูปัญญาคสายาติปิจมุนาทัตระทาจะอาคูนาคายาสนุทัสส โนเอราวนมหานาโคสุภาคสมิติวนังเยนะคาชิสันสาสลันติทิปาตาจัพพุทธจักขู วิหายสาติวัฏจัปตาจิลาสุปนาอิติทิสนามังอภัยันตถาคานามาสิสุปนันโตเขมามาคาสิพุทโธสหวาหิอุปยันต นาคาสุปนาสลามังคสุปนังชิตาวรสัตเตนะสมุทังอุสราสิตาวรโตวัสวัสติอิติมันโตยะสสิโน ลากชามาสปิสมาสุนาคลเวสปัสสาวิปจิติสุจิติจปานัมโพนมุจิสหะทันจะปริปุตานัสวิโรจนามกาสนหิพลิงเสนังลามุตุปาขมุงสมัยุทานิปัตติเปคุนังสมิติวนัง อาภูจัตเทวะปัทวิจัตเทโทวายโยตถามุงวรุณาวรุณาเทวาโสมุจเจสัสสหะมิตากรุณากายกะอาคุเทวยสโน ทัชเตทัชตากายสเปนันตมนิโนอิติมันโตชิตมันโตวระมันโตยสสิโนมรมนาปิกามุภุนังสมิติวนัง เวนทุจะ วิวาสาลิจะอัสมาจะทุวิยมะจันสุปิสาเทวะเตระขมุภระคิตาสุริยสุปนิสาเทวะสุริยมคุภระคิตาระคิตานิปุระคิตวะ คูมันทวลาหกามุสนังมุสุสิโตสักขุปะคะปุรินโต ทัชเตทัชตากายสเปนันตมนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสเสโต โมทมานาปิกามุภุนังสมิติวนังอัตคูนัสโพเทวะชลมะขิหาลิวะอริสกาจโลจะอุมาภาบาชโน ลุนาสัทธมาจะอัจจจะอนิชกาสุริยิกลาอาคูอาคูสวริงเสโนทัชเตทัชตากายสเปนันตมนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาปิกามุภุนังสมิติวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสสุมาทะเขปสุกาอาคูอาคูมนุปสุกาอัฏฐกุหรโยเทวาเยจิลหันทวาสิโนปะระคมหาปะระคาอาคูเทวยสัสสิโน ทัชเตทัชตากายสเปนันตมนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาปิกามุภุนังสมิติวนัง สุกากรุมหาอนุนาอาคูวิคานัสสหโอทาตะไคหะปะโมหะอาคูเทววิยคณาสตามัตตหะระคชามิสกายะสสิโนทัชยังอาคาบยโนโยติสาภิวสติตัจเตทัสสะกายาสเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาปิกามุงภิกนังสมิติวนัง กิมิยาตุชิตายามากติสกายะสสิโนรัมพิตกาลมัสเสถาจุติมานาจะอาสวานิมาระติโนอทุอัฏฐคุปเรมิตาทัสเตทัสสะกายาสเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาปิกามุงภิกนังสมิติวนัง ทัสเสติเทวนิกายาสเพนะนัตตวนิโนนามันเวอสุญญติยติสาตหะพระพุทธชาติมะขินังอุตินัมมสาวรังทกิโมคังตลังนาคังจันทวะนติตัสสิตังสมาปรมัตจัปปุตตะอิสมโตสหสลังกุมารติโสจะสุปะคะสเมติวนังสัสสะพามโลกนังมหาภพิดิรติอุปปโนชิติปันโนวิญญาณยันยุสสิโส ทัสเสทาอิสลาอาคูปจิกตวัติโนสันตมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตชะสเพภิกันเตสินติเตเวสปะมะเคมาลาเสนาอภิกามิปัญสกันหาสมันทิยังเอถาคันธพนาตะเลชนะมัทธมุทุโวสมันตาปริวาริธามโวจิตโกจินัง อิทิตถามาเสโนอัฏฐาสยังอภิสีปณินาตระมาสังกตวังตะเวระวังยถาภุสโกมิโกเตยโตสวิสโกยโสปจุวัตติสังกุโตอเสยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายวิสุนาจักขมาทโตวิสัทธาสาวเกสัจเจรติมาลาเสนาอภิกันตติวิชนาตภิกขโวเตจะอัตปะมะกลงสุรภพุทธศาสนานังวิตราหิปะกังมุนิสังลมัมเปียนโย ตปิวิสังฆามาพยติตายสสิโนโมรันติสาพุทธิหิสวกาเตชเนสุตตาติ สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอสิวนาจะพาลานังอภิธานันจะเสวนาภูชาตปูชนียังเอตมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทโสจะบุเพกตตัญญุตาอัตตมาปฏิเตติจะเอตมังคลมุตตมัง พาหุสัจจะปิสันจะวินโยสุ จะสุขิตขิโตอปัจเจตจวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตโรทานังอุปทารัสสะสังฆโห อนากุลธรรมตาเอตมังคลมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยาจะญาณัญจะสังฆโห อนวัชเนกัมมานิเอตมังคลมุตตมัง อาราธิวิรติปาปามชปานาจะธรรมโมอปามาโตจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมัง คาราโวจะ นิพโวจะทันติทีจะอตัญญุตา กาเลนะธรรมสาวนังเอตมังคลมุตตมัง กันติจะโสวะตัสสะจะ สมะทานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสานันจะเอตมังคลมุตตมังตโพจะปมจริยันจะอริยสัจจนะทัสนัง นิพพานกิจริยันจะเอตมังคลมุตตมังพุทธัสสะกโลนตุสเมหิจิตตังนัสสะนะกัมปติอโศกังวิยตังเคมังเอตังทนันมุตตมัง อิตาสินาสกตวานะสัพพตถาปราชิตา สัพพทัสสุทิงกัจจันติตันติตังเอนะมังคลมุตตมันติ สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกินติวิตังวิทายาหุรังวาสเกสุวานังรัตนังปณิตัง นะโมสมยังอัฏฐตถาคเตนะอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังอิเตนะสุวิเจนะสุวิติโหนตุกยังวิตังอัตถมานังตเมตังทยักปาคาสกยมุนีสมาคโหตุ ตุ นันเตนะธัมเมนะเสติกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง อิเตนะสุเจนะสุวิติโหนตุ ยัมปิเสโตปรินิมิสุจิงสมาธินัมเมสรณังสหิเมสมาธินาเตนะสมโยนะวิชยาติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังอิเตนะสุเจนะสุวิติโหนตุ เยปุคลาอาทาสสังปทา จัตตาริเอตานิยุคานิโหติ เทตกิเนยสุขตวาสาวกา อิเตสุทินนานิมหาภาลานิอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตัง อิเตนะสัจเจนะสวิติโหนตุ เจมโลกปราจามานาทันเนนะนิกานามิโนโคตรมาสานะนัมหิ เตปตาปตาอรดังวิไคหะรัตถามนิปพุติงวิปูจมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวิติโหนตุ ขีรังปุรานัง นวังทติสัมภวังวัฒนาเจยะติเกภพิสมิงอติมพีชาอวิโลนิฉันหาทานิพาติทีรานาปา ทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวิติโหนตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสาสวัค อัตตาหเยชิตังเสยะจารยังปชาปชา อัตตาทันตัสสะโกปัสสานิจังทัญญาจาราโน เนวเทวนะคันธโพมาลเสนะสาภามุนา ทิสังอภิเชตังวินโยเจถาปวสุจันตุโน สิบสี่บทสวดเก็บปุตตะสูตรภาสิตะมิทังเตนะภควาชเนนะปัสสาตามอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะอตาตุเมหิอนุสาเวนะมหาภาระปะปรายา มาลิกาดามินะมาปฏิทิสัมมาทานินะมาอติกิมหุ มานยับขเหนะมา อากาปริวัตเตเกนะมาทันติทิชนะแทงขันติตามาปะหะปะ ภูชตายมาสรโน โนคลุยถาตุเมหิอนัตตาวิยเชเรวัฏันตะอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาสวิชาอิเมธัมมาสุญญตหิตาอิเมธัมมา สมถะธรรมทินนาอริยทุกขายสมถติอัตตตุเมหิอริยปทันตะ อัตตตุเมหินะเชวะนวชยอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอวิชาอิเมธัมมา ยุปติกาอิเมธัมมาสังตาสมาธินายิยายสุขายสังวทันติอัตตตุเมหิอนุปัฏฐญวิหาริยถาติ บทสวดอุปเนยสูตรอุปเนยติชิวมะปมายุญจรูปนัสสติสถันติตานาเอตังพยังมะเลเนเขปมาโนปุญโญนังกลมิสุขาวานิ อุปเนยติชิวมะปะกมายังจรูปนิตัสสานะสันติตานาเอตังพยังมะเลเนเขปมาโนโลกัสมิงปะหะจันติ โอ โย หะ กายนะยมตาบาจาตุเจตัสสะเอตัมมัสสุปรัสสะสุขาติ ยังชิวมาโยตุปัตตวนติปุญญากังธัมโมวหิอิลกันติธัมมจาริง ธัมโมสุจิโนสุขวาโหติเอสังสังโฆเมตานิโสเจมิ ยังสุขติงคัจฉันติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจายถาปัญญายาปัสสติอัฏฐานิพันติทุกเขอสัมมโคสุริยาสัพเพสังขาราสุขาติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิพันติทุกเขอสัมมโคสุริยาสัพเพธัมมาอนัตติตายถาปัญญายาปัสสติ อัฏฐานิพันติทุกเขอสัมมโคสุริยา สิบหกบทสวดอปนกชาดกอปนกตเมเกทุยังวาหุตกิตาเมติสังสายเมทาวีตังคณเหนปนันตกัง พระหูวิสารนังยินตะตะปันตินวนินาจะอารานุขายามินังสาพยชิตา เนตังโคสารนังเขมังเนตังสารมุตตมังเนตังสารนัคขมาสัพพทุขาปมุจติ โยจะพุทธธรรมะสักขจาสารนังโคโตนติลิปัจจวายุสัพพมามายะปัสสติ ทุกขังทุกขปเมตังทุกขสัจอติกตมังอนิตกันทักขิกังเทตโคปมาสมานังเอตังโคสารังเขมังเอตังสารนมุตตมังเอตังสารนัคขมาสัพพทุกขปมุจติ สิบเจ็ด บทสวด ภัทเทกรัตตคาถา อทิตังนาวะคะเมยะมิคันเตอนัตกตัง บุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาติตัมเมหิตังอปานัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็ล่วงไปแล้วสิ่งใดที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึงปัจจุบันสโยธัมมังตัสสะตะวิสปัสสติตัสสะทีลังอปนัสสะปตังวิชามะอุปหเยถ้าบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนธรรมนั้นนั้นได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อาชีวกิจมะตะปังโยกชาสารนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง โนหิยะกรันเตมหาเสนะมัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหารติมหิตระ ตันทิตัง ตังเววะเกละกะโหติสันเตอจิกิเตมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลธรรมดา มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดอภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชรานะโมหิชรานังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิมะเยหิมะเยหินานาภโววินาภโวเราจะละเว้นต่างๆคือ ว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกหิยามะอายุกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมสิเกสรโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริเสกระยังวาปปากังวา ตัสสะวะทายโยวะภาสมิเราทำกรรมอันไหนไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะต้องเป็นทายาทของ และต้องได้รับผล ของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอเมหิอภินันปัจจุเวคติปัปพันตังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด สิบเก้าบทสวดเทวอุยโยชนคาถาทุกขปตาจินุทุกขาพยปตาจินโสกาสุขปตาจินโสกาหุตุสเปปิปานิโนเอตวตาสามิหิบุญ สัพพทังมุญญสัพพทังสัพเพเทวานุโมสันตุสัพพสังปฏิสิทธิยาทานังทัสันตุสัทยาสิลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภรตาหุตุขันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปตาเยกันเยยังพลัง อรหันตานันจติเชนะละขันปันธามิสัพพโส ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทนาคาถาหันธรรมยังปฏิทนาคาถาโยนะมะเส ยาเทวตาสันติวิหารมาเสนิทุเลคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงทาธรรมาเทนะพรสุภูชิตาสุติงกรุนเตสัมมหารวันทะเลสราจมัชฌานามกาภิกขโวกาลมิกาปามิอุปสกาคามาจเตสานิกยาอิสราสปานุปตาสุขิตาภวันตุเต จลพุตาเยจะอันตถามภวาสังสีชตาตวปานิกานิยานิกังธรรมบรังเปจเตสเปปิทุกขสะกรุนตุสังขยังทาตุจิลังสตังธรรมโมธรรมสลาจปุคลาสังโฆโหตุสมะควะ ตายะหิตจะหิตยะจะอเมรัคันตุสัทธัมโมสเปปิธรรมจาริโนวุจิงสเปมามาธรรมิอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ดบทสวดปะปฏิทนาคาถาหันธรรมยังปฏิทนาคาถาโยสนามเสปุญญาส นิกัสสตะ จานันจานิกตะนิเมเตสัจจปิกโนโหตุสัพพตันตาปมา นกา เยปิยคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทัตติเมจาทะติถาวาอัญญมัจจตเวริโนสทาสันติโลกัสมิง เจกุมภาเตยุนิกา ปัจเจกัจจตุโวการาสังคันตาภวาภเว ญาตังกิปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยัง ยีจิมังนปัจชานันติ เทวเตสัง สุเวทยุง มายาทินานัมปุญญานัง อนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสตาหุนตุ อิราวัณังสุขทาวิโน เขมัปปะทันจะปันโบนตุ เตสสาภิวิตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีบิดาและ มารดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้บุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบ การให้บุญของข้าพเจ้านี้ ขอสัตว์ทั้งหลายแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจึงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งจิตอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทุเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุ มงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเป็นด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอความมีสุขถึงมิตรร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทั้งขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยสารสมบัติบริวารสมบัติมีสเห็นธรรม สำเร็จในวิปัสสนากรรมฐานคือปัญญาและเจริญด้วยจิตและพิธรรมพอใจทั้งสี่คืออายุวนะสุขภาระเทิน ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวเจ้าทุกท่านสาธุ